เอาละครับผมได้เวลาที่เรามีนัดมาพบกันนะครับกับเรื่องราวมากมายไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องนะครับเหรียญกระสาบหรือแม้กระทั่งแบงค์ธนบัตรแล้วก็มีมาเสนอความรู้ให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับวันนี้กระผมขอเสนอเรื่องราวเหรียญสิบบาทนะครับที่มีการซื้อขายกันเกิดขึ้นจริงๆใครมีนำไปขายได้เลยก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าเหรียญสิบบาทปัจจุบันนี้ก็มีหลายปีพศที่ซื้อขายกันได้จริงๆบางท่านก็บอกว่าขายไม่ได้เลยไม่เห็นขายได้เลยขอเพียงแค่มีครับปีพศที่ผมจะระบุดังต่อไปนี้และก็มีหลายร้านด้วยกันนะครับที่กำลังสนใจอยู่นะครับเนื่องจากมีจำนวนการผลิตน้อยและค่อนข้างหายากนะครับก็ยกตัวอย่างนะครับอย่างเหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่งเหรียญปีนี้ก็เริ่มมีการค้นหานะครับหลายๆร้านก็รับซื้อแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับและอีกปีหนึ่งก็คือปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับเหรียญนี้ก็คงบอกได้ตามตรงว่ารับซื้อแทบทุกร้านนะครับเนื่องจากจำนวนการผลิตน้อย ปัจจุบันตอนนี้หลายๆร้านก็ให้ราคาเกือบพันบาทเข้าไปแล้วส่วนเหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นั้นก็ต้องบอกตามตรงว่า ราคาสูงมากๆนะครับและก็บอกได้เลยว่ารับซื้อทุกๆที่นะครับสำหรับร้านใหญ่ๆก็ต้องบอกว่ารับซื้อจริงๆนะครับเพราะว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่หายากที่สุดของบรรดาเหรียญสิบบาทเลยก็ว่าได้ เอาล่ะแต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของเหรียญสิบบาทอีกหนึ่งปีนะครับที่เปิดไปเจอใน Facebook แล้วมีคนรับซื้อนะครับมีร้านร้านหนึ่งรับซื้อเอาไว้นะครับหลายๆท่านก็คงจะทราบกันแล้วนะครับเพราะเราได้เอาข้อมูลของเขามาแชร์บ่อยมากนะครับ Wincoin นะครับหรือว่าเพจทาง Facebook นะครับรับซื้อเหรียญเก่ารับซื้อแบงก์เก่าเงินพดด้วง by Wincoin นะครับเข้าไปชมกันได้สำหรับเหรียญที่ทางเพจรับซื้อนะครับก็ประกาศรับซื้อเหรียญสิบบาทเอาไว้นะครับเป็นเหรียญสิบบาทสองสีในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ทางร้านได้ตั้งไว้ที่ราคาสภาพใหม่ไม่ผ่านการใช้งานอยู่ที่รับซื้อเหรียญละเจ็ดร้อยบาทและสำหรับเหรียญสภาพทั่วไปเลยนะครับเหรียญสิบบาทสองสีปีสามหนึ่งสภาพทั่วไปทางร้านก็ตั้งราคาไว้ที่สามร้อยบาทก็เป็นองค์ประกอบที่เห็นได้ชัดนะครับการรับซื้อเหรียญก็ต้องบ่งบอกไว้ถึงคุณภาพของเหรียญเป็นหลักนะครับสภาพใหม่สภาพดีอย่างไรก็ราคาจะอัพขึ้นไปได้อีกพอสมควรนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่มีเหรียญต่างๆอยู่นะครับคิดว่าเป็นเหรียญหายากนะครับหรือสนใจอยากปรึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็คลิกเข้าไปชมดูได้ทางเพจรับซื้อเหรียญเก่ารับซื้อแบงก์เก่าเงินพดด้วง by Wincoin และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่เราได้รวบรวมข้อมูลมาเป็นความรู้ให้กับท่านได้ติดตามรับชมกันนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ให้การรับชมรับฟังชอบประการไหนก็ฝาก Subscribe ไว้ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในช่องคนรักพระแห่งนี้นะครับสวัสดีครับ